ถ้าจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมอย่าปลูกแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกไปแล้วมันก็ไม่มีลูกอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของผมเองนะครับที่ไปปลูกมะพร้าวน้ำหอมใกล้กับ ไม้ป่าเกินไปนะครับ ผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมห่างจากไม้ป่าประมาณ3 เมตรนะครับ ในความคิดของผมตอนแรกที่ผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมตรงนี้ บริเวณตรงนู้นนะครับผมจะ ทำนา แล้วก็ เห็นว่า บริเวณพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะครับมันว่างอยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเราปลูกมะพร้าวน้ำหอมไปแล้วนะครับ มะพร้าวเขาก็จะ เอนไปรับแสงเองนะครับแต่พอ ปลูกไปแล้วนะครับความคิดผม กับที่ผมคิดไว้มัน ไม่ใช่นะครับ พอเราปลูก มะพร้าวน้ำหอมใกล้กับไม้ป่า ไม้ป่าเขาจะมี ทรงพุ่มที่กว้างนะครับ พอ ทรงพุ่มมันกว้างมันก็จะมาคลุม ต้นมะพร้าวน้ำหอมหมด มะพร้าวน้ำหอมเป็นต้นไม้ที่มันชอบแดดเต็มวันนะครับแล้วก็ ต้องมีน้ำ ถ้าไม่มีแดดนะครับมะพร้าวน้ำหอม เขาก็จะเป็น มะพร้าว พันธุ์ดูใบนะครับก็คือมันจะมีแค่ใบ มันจะไม่มี ลูกนะครับนี่ครับ ผม ปลูกมะพร้าวน้ำหอมตรงนี้ผมมีระบบน้ำให้นะครับมี ระบบน้ำกับสายยาง เดินมานะครับ บริเวณข้างๆตรงนี้ผมก็จะปลูก ผักหวานป่าแซมกับ ไม้ป่าด้วยนะครับนี่ครับก็จะปลูกใกล้ๆกับต้นไม้ป่า ห่างจาก มะพร้าวน้ำหอมประมาณ1 เมตรนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเลยนะครับว่า บางสิ่งในการทำการเกษตรนะครับสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่เป็น ดังที่เราคิดไว้นะครับเพราะว่าเราขาด ประสบการณ์นะครับ ผมเลยทำคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชม ที่ติดตามช่องผมนะครับได้ดูนะครับว่า ถ้าเราจะทำการเกษตรนะครับ เราจะปลูกมะพร้าวน้ำหอม เราอย่าปลูกใกล้กับไม้ป่านะครับเพราะว่า ปลูกไปแล้วมันก็จะไม่มีลูก เหมือนอย่างที่ผมปลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการนำประสบการณ์ข้อผิดพลาดและก็การขาดความรู้นะครับศึกษามาไม่ดีพอ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเผื่ออาจจะเป็นประโยชน์ สำหรับท่านผู้ชมที่จะวางแผนในการทำการเกษตรนะครับว่า ถ้าท่านผู้ชมจะ ทำโคกหนองนาหรือการทำการเกษตรผสมผสาน จะปลูกไม้ป่าไปด้วยอย่าปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมใกล้กับต้นไม้ป่านะครับเพราะว่าพอปลูกไปแล้ว มันจะ ทำให้เราเสียเวลานะครับเสียทั้งเงินนะครับแล้วก็มันจะไม่มีลูกนะครับไม่ได้ผลผลิตครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ